สวัสดีครับที่ผมTATKUNGนะครับจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งเราจะมา reaction ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานใน อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบหรือตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบนั่นเองนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วจะเป็นการที่อ่าพวกถังซานกับกลุ่มเจ็ดประหลาดเขาเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าไงจะมุ่งหน้าไป ที่เมืองแห่งมหาสมุทรอะไรสักอย่างอ่ะเออซึ่งผมก็ลืมชื่อไปแล้วโทษทีเนาะโอเคครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการเดินทางแล้วก็ไกลพอสมควรนะถ้าดูจากแผนที่ที่เขา โชว์ให้เราดูตอนท้ายคลิปอะเนาะโอเคครับมันจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเนาะโอเคครับถ้างั้นเราไปเริ่มคลิปเลยนะครับผม
ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบ
เจ้าสำนัก อีกตั้งห้าลี้กว่าจะถึงหมู่บ้านท่านลองดูว่าอยากค้างในหมู่บ้านไหม
อ่า โอเค เหมือนนาแล้วตรงนี้เนาะ
แปลกฮะ ไม่มีใครสักคนเลยอ่ะ
อาจจะ
เออฮะ
กลับบ้านกันหมดแล้ว
ต้องเช็คนะเพื่อความชัวร์ อ่าฮะ กลับบ้านที่ไหนเขาจะ ทิ้งอุปกรณ์ไว้อย่างนี้กันวะ
ทิ้งเครื่องไม้เครื่องมือไว้ด้วย แปลกจริงๆนั่นแหละ
พี่ซานเข้าไปดูให้
ระวังตัวด้วย
ฮะ
โอเคให้อะไรไปอ่ะ
ฮะ
อ่าฮะ ไม่มีใบไม้เหรอคงไม่เกี่ยวหรอกมั้ง เอ๊ะแต่ไม่มีคนสักคนเลยนะมา ฮึม อะไรอ่ะเสือเหรอหรืออะไรอ่ะ
ไฟสว่างตลอดทางแต่กลับไม่มีเสียงเลย
ใช่
ฮะ
ระวังหลังนะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ เด็ก
ช่วยด้วยช่วยด้วยเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องกลัวฉันจะปกป้องเจ้า
หุยหุย อุ้ยเสือจริงหรือหมาวะเนี่ย
หยุดนะ
โอ้โอ้อาวุธลับว่ะ
ฮะ
ป่ะต้องเรียนไปช่วยแล้วท่าน
เสียง
เฮ้ย
หลงหลงดูชิอยู่นี่แหละ ดูแลเสี่ยวอู้ที่
อ้าว
อืมก็ได้
โอเคก็ได้
ทักษะแรกสมุดครอบเอกภพ สมุดขุมกายา
โอ้ เฮ้ยได้มาแล้วใช้เลยว่ะเออมีประโยชน์ไว้เนี่ย
เสี่ยวอ้อ คุ้มครองพวกเขา
ระวังด้วยล่ะ
ลูกพี่ไตไปเถอะ
ไป ทำไมไม่บินไปวะหรือบินไปมันช้า โอ้ย ไอคนหน้าหมาหรือมันเป็นหมาหน้าคนเอ้ยไอช่างมันนะ อุ้ย
มนุษย์หมาป่า นึกไม่ถึงว่าเทียนโตจะมีมนุษย์หมาป่า
มนุษย์หมาป่า
ชื่อตรงตัวเลยเนาะ
ใช่คนหรือเปล่า
เป็นร่างผสมของคนกับหมาป่าพายุสลาตัน ครึ่งคนครึ่งหมาป่า วิญญาณยุทธหมาป่าของเฟิงเซี่ยวเทียนก็คือหมาป่าที่เพิ่มความแข็งแกร่ง
อืม
ฉะนั้น มันจะมีทั้งกำลังและพรสวรรค์ของหมาป่าพายุสลาตัน และมีสติปัญญาของมนุษย์
ถูกต้อง
มีเยอะด้วยนะตัวมันอะ
พวกสัตว์ร้ายกระหายเลือด ชอบปล้นชิงมนุษย์มาเป็นอาหาร หากจู่โจมจะทำจนกว่าจะตายยากที่จะต่อกรแค่ห้าร้อยตัวก็สามารถเอาชนะทหารได้นับหมื่น
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยมันประสิทธิภาพสุดยอดว่ะ
ยากมากที่เราจะต่อกรกับมันซึ่งซึ่งหน้าทำยังไงดี
อุ้ยเอ้าโดนจับเฉยเลย
เฮ้ยอย่าอย่า อย่าไม่นะไม่ไม่ เออ
ลงมือ
โอเค โอ้สวย โอ้โห นี่เท่เลย
คู่ต่อสู้ของพวกเจ้าอยู่นี่ เฮ้ยโอ้
อุ้ยเอ้าเอ้า
ยโอ้ยโอ้
อุ้ย จบละ <laughs> เกือบจะเท่ละ
โห
สวย
ทักษะวิญญาณที่สี่ผลดาวตกพยัคฆ์ขาว
พิสาร
ซิงซิง ไม่บาดเจ็บใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณ
โอ้เออคือ เออ
เฮ้ยเฮ้ยมีอยู่มีอยู่ มันเรียกพวกแล้วเหรอวะหรือว่ายังไง โอ้
ไม่นะไม่นะไม่นะ
อุ้ย กี่ตัววะเนี่ย น่าจะหลักยี่สิบสามสิบตัวอยู่มั้ง
ซิงซิง เจ้าพาชาวบ้านหนีไปที่เหลือเราจัดการเอง
ทุกคนตามข้ามาจ้าจ้า
โอ้ยมียายด้วย
พวกนี้เป็นแค่ลูกน้อง ในฝูงพวกมันต้องมีจ่าฝูงแน่ ขอแค่จับจ่าฝูงได้พวกที่เหลือ ก็จะสลายไปเอง
โอเค มันก็ต้องหา จากทฤษฎีน่าจะอยู่หลังๆเลยผมว่า
หากฝูงพวกมันไม่อยู่
เอ้า มันก็สู้ได้แหละแต่ว่ามันจะเสียเวลาเฉยๆพวกเนี้ยผมว่า
ก็ต้องเชื่อใจพวกเขา
ใช่ โอ้ อืม สวย โอ้ยโอ้เจ็บแทนเลยอะ ทักษะก็มันคล้ายๆกันบ้างใช่ปะ
รุ่นพี่ไตระวัง
สวย
เฮ้ย
จวนโจมตีบนฟ้า
ได้ รักษาวิญญาณที่หนึ่งอัคคีพญาหงส์ เฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อดซบ ไม่จบไม่สิ้นนะ เย้
เอ้ยมันเยอะกว่าสามสิบสี่สิบตัวอีก เดี๋ยวเดี๋ยว พาชาวบ้านหนีไปทางไหนเนี่ยเข้าป่าน่ากลัวนะเบรกทางเนี่ย
เร็วเข้า
อุ้ย
ไปก่อนแล้วข้าจะยื้อไว้เอง
อุ้ยสวย แต่ข้อเสียหล่อนคือหล่อนไม่ค่อยมี damage อะเนาะใช่ป่ะ หืม เฮ้ย ไอเนี่ยจะเป็นจ่าฝูงก็ได้ มาโอ้โห
ยังไม่ลงมือกันอีกเหรอ
อ่า เฮ้ยมันดูเป็นผู้อาวุโสจะจัดเลยถ้าเอามือไขว้หลังมันเนี่ย อ้าวโอ้ เชิด
เซียนเซียน
ใจเย็น
ดูท่ามันจะเป็นจ่าฝูง
จำเป็นต้องจัดการมันให้ได้ก่อน
ไม่ได้ เสียงเสียงยังอยู่กับพวกมัน
อยากให้สตรีผู้นี้รอดชีวิต ก็เอาชีวิตพวกเจ้ามาแลกสิ
อย่านะ
ใจเย็นๆนะ
เสี่ยวซาน เอาไงดี
อุ้ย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 ไม่มีเวลาให้คิดเลยเว้ยเฮ้ย
อ๋อ
เราตอบรับเงื่อนไขของเจ้า เจ้าอ้วน เสียงเสียงให้เป็นหน้าที่เจ้าแล้ว
โอเค น่าจะมีแผนแล้วแหละ โอ้
กระต่ายอรชรทักษะกระดูกวิญญาณกายส่วนไร้พ่าย
โอเค มา
ทำตามแผนได้
อะไรกัน
ยักษ์ขาวสังหารสิ้น
แสงเทพสีม่วง
แผนก็คือทำลายพวกมันให้หมด <laughs> ผมว่า สวย เฮ้ย มาฮูจิใช่ไหม ว่าละ เฮ้ยอ่ะมีการเก๊กหล่อด้วยเว้ย หุย เฮ้ยมันดูเอาเรื่องนะตัวเนี้ย โอ้ พลังมันน่าจะระดับประมาณห้าสิบหกสิบได้นะถ้าสู้กันอ่ะ
เสียงเสียง ข้าปกป้องเจ้าได้แน่
พวกเจ้ามันล้นหาที่ตาย
อะไรอ่ะ กระตุ้นประสาทเหรอหรือยังไง
ลักษณะนี้มัน
ใช่ใช่เหมือนท่าเนี้ยเลย
รอระหำ
ไงดี
ข้าเองพวกเจ้าถอยไป
โอ้ บุมบัมบุมบัมใหญ่เลยเว้ยเฮ้ย โอเคเก็บได้หมดใช่ป่ะ โอ้ ถังซานแม่งโคตรเถื่อนเลยเนี่ย <laughs> ฆ่าได้เอ้ยมันจัดการได้หมดเลย
โอ้โห ดับสิ้นในพริบตา พี่ซานท่านร้ายกาจเกินไปแล้ว
เสี่ยวซาง จะใช้กระบวนท่าอะไรกันแน่
เออเออนั่นสินั่นสิ
ใช่ เฮ้ยอะไรเนี่ยแสงวิบวับวิบวับเนี่ย
พี่ซานพวกท่านดูสินั่นคืออะไรอ่ะ
กระดูกวิญญาณ
อุ้ย
พี่ไต กระดูกวิญญาณนี้ควรให้ท่าน
เอ้า
แต่พวกเราเจ็ดประหลาดมีเพียงท่านที่ไม่มี
ใช่ใช่เหลือเหลือพี่คนเดียวน่ะ
แต่ว่า เสี่ยวอู่ล่ะ
อ่าตอนนี้ก็
ตอนนี้เสี่ยวอู่ไม่ต้องการแล้ว
ใช่
ลูกพี่ไตจะเกรงใจเลย หากเราไม่ผิด ทักษะที่มันมอบให้น่าจะเป็นความระห่ำสำหรับท่านแล้วมันมีประโยชน์
น่าจะเหมาะกันอะ สายโจมตีเหมือนกันนะเนาะ มันเป็นโจมตีคอมโบต่อเนื่องน่าจะเหมาะกับไอ้ที่ใต้จริงแหละ
พี่ซานก็จะไปดูหน่อยว่าชาวบ้านเป็นยังไงบ้าง
ข้าไปด้วย
เออเออ
ไปกันเถอะที่นี่มีข้าอยู่
อ๋อ
โอ้น่าจะเจ็บ กันหนักอยู่เนาะ
ฮะด้านนี้
เฮ้ย
จะทำอะไรน่ะ
ฮะ
ฮะ
อ๋อเออคือ
พันแผลอ๋อ
สวยจัง
ริบบิ้นนะ
อ๋อโอ้ ย
จะรอดไหม
โอ้ย
เบาเจ็บปวดเบาขอบใจจ้ะพ่อหนุ่ม
อ้าวเหลือเส้นสุดท้าย อ้าว เฮ้ยฮันแน่
โอ้ย
โอ้ย ตายเองเลื
มาช่วย
เลือเบลอแล้วเพื่อน
เข้ามาแล้ว
โอ้
เหนื่อยแล้วเปล่า
โอ้ โอ้เสียงเสียง ให้ช่วยอะไรอีกไหม
มาโหที่น่าจะเหนื่อยสะสมมั้งผมว่าเนาะเดินทางมันก็นานแล้วเพิ่งสู้อะไรเงี้ย
มาหงจิ้น
ฮะ
หากครั้งนี้ข้าไม่มีเจ้าเกรงว่าข้าคงตายไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย มันเกี่ยวกับที่มันโดนหมาป่าโจมตีหรือเปล่าวะ
ก็
เฮ้ย รอนเดินดูหลังเลยรอน
ขอบใจนะ
เอ้า
เอ๊ะ ฮะ
ซูมตาซะน่ากลัวเลยเมื่อกี้เนาะคือแบบ detail มันเก็บดีเกินนะเออ โอเคครับซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ซึ่งระหว่างเดินทางก็จะแบบเหมือนระหว่างเลือกที่พักใช่ป่ะคืนเนี้ย ก็แบบ ไปเจอกับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่แบบเหมือนจะมีไอ้พวก มนุษย์หมาป่าตามตามที่เขาเรียกเลยตรงตัวเลยนึกว่าจะมีศัพท์เฉพาะอะไรสักหน่อยเออก็มนุษย์หมาป่าเนาะ ก็ บุกเข้ามาโจมตีหมู่บ้านนี่อะไรเงี้ยพวกถังซานเขาก็เลยเก็บให้หมดอะไรเงี้ยจัดการให้หมดทุกตัวแล้วก็โชคดีมากเลยที่มัน drop กระดูกวิญญาณมาเมื่อกี้เนาะ นั่นแหละ โหแล้วพี่ใต้ก็ได้ไปเว้ยในที่สุดก็ได้มาเออระดับตั้งหกสิบกว่าแล้วยังไม่มีอะเนาะ นั่นแหละโอเคแต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรถึงแม้จะไม่มีนะถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงของเรื่องนี้ใช่ไหมล่ะ ก็เข้าใจได้อยู่ แล้วก็มีประเด็นที่ว่าหมาของจิ้นเมื่อกี้มันอยู่ๆก็ล้มพับไปแล้วแบบเหมือนจะมีอักเลือดออกมาเลยด้วย ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่ามันเกี่ยวจากการที่แบบเหนื่อยสะสมแล้วแบบมาสู้ทันทีเลยไหมหรือแบบมันเกี่ยวกับเพราะโดนไอหมาป่าโจมตีแล้วแบบเพราะหมาของจิ้นเป็นคนเดียวที่โดนหมาป่าโจมตีแล้วเลือดไหลเมื่อกี้ที่เราเห็นกันเนาะ โอเคซึ่งคลิปนี้คงจะมีประมาณนี้แหละถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ไปเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาครับบ๊ายบาย
往前走，黑夜白昼不停留。